คำถามที่พบบ่อยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะสมัครคลาสออนไลน์นะครับ สามสิบเอ็ด วันย้อนวัยนะครับต้านแก่ลดริ้วรอยนะครับจะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยดีอย่างคาดไม่ถึงเลยผมบอกจริงนะครับของสำหรับคลาสออนไลน์ใหม่นี้นะครับแต่ก็ยังมีคำถามนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะว่าเฮ้ยมันจะ เหมาะกับใครแล้วก็มันโอเคกับตัวเราหรือเปล่านะครับก็ลองมาดูนะครับสิบห้าคำถามนี้ผมว่าน่าจะตอบปัญหาคาใจหลายๆอย่างได้นะครับว่าเออท่านควรจะเรียนหรือท่านไม่ควรจะเรียนนะฮะเพราะว่า ก่อนที่เราจะเรียนหรือจะเลือกอะไรเนี่ยผมอยากจะให้ท่านดูว่ามันเหมาะกับตัวท่านหรือเปล่าถ้าไม่เหมาะก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาเสียเงินเสียทองมันไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าเหมาะผมมั่นใจเลยว่าชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอนข้อแรกนะครับคลาสนี้เหมาะกับใครนะครับคลาสเรียนออนไลน์เนี่ยบอกเลยว่าผมออกแบบมาให้แบบเหมาะกับทุกระดับทุกวัยนะครับแล้วก็ใช้ภาษาง่ายๆไม่ได้เป็นศัพท์แพทย์แล้วก็ไม่ยากนะครับในแต่ละวันเนี่ยนะครับสามสิบเอ็ดวันเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในการอธิบายนะครับในการทำบางสิ่งบางอย่างในแต่ละวันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเป็นขั้นเป็นตอนแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ พอมาที่คำถามที่สองเนี่ยเพราะนั้นถ้าขาดหายไปวันหนึ่งจะทำยังไงเช่นแบบเฮ้ย วันที่ห้าก็บอกไม่ว่างติดนู่นติดนี่นั่นนู่นไม่ต้องกลัวท่านหายไปหนึ่งวันหรือทำได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวัตถุประสงค์ของการเรียนเนี่ยคือให้ท่านเนี่ย เอาสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นการที่จะข้ามไปวันหนึ่งขาดไปวันหนึ่งท่านกลับมาย้อนกลับมาทำกลับมาเติมได้ไม่ซีเรียสเลยสบายๆนะครับ มาที่คำถามที่สามโอ้ยต้องมีอุปกรณ์พิเศษโน่นนี่นั่นโน่นไหมบอกไม่จำเป็นนะครับในบางบทอาจจะต้องใช้อุปกรณ์แต่ก็จะมีการสอนเทคนิคว่าเฮ้ยไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ได้มันก็สามารถที่จะทำได้มันมันปรับเปลี่ยนได้หมดเลยมัน flexible มากๆนะครับคำถามที่สี่สามารถทำกิจกรรมมากกว่าหนึ่งกิจกรรมต่อวันได้ไหมต้องบอกงี้ฮะว่าขณะที่ท่านเรียนนะฮะโดยส่วนใหญ่นะฮะประสบการณ์ของผมเนี่ยเวลาสอนสามสิบเอ็ดวันเนี่ย ท่านบางบางคนก็เรียนสิบวันในวันเดียวเลยก็ถามว่าได้ไหมได้นะครับต้องบอกงี้ฮะว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้เริ่มดูแลสุขภาพมาตั้งแต่แรกนะครับเพิ่งมาเริ่มเลยอยากจะย้อนวัยอยากจะสุขภาพดีอะไรเงี้ยเนาะก็แนะนำให้ทำวันละอย่างไปอ่ะมันจะได้สบายๆไม่รีบแล้วก็มันจะหลอมรวมเป็นนิสัยของท่านแต่ถ้าเกิดใครที่ดูแลสุขภาพมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่ทำได้อยู่แล้วท่านสามารถที่จะทำต่อเนื่องรวมๆกันไปได้เลยเอาที่ท่าน happy เอาที่ท่านสบายๆนะครับ ในบางกิจกรรมอ่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมบอกได้ปรับเปลี่ยนตามที่ท่านเขาเรียกว่า happy อ่ะจริงๆคือในบทเรียนเนี่ยมัน flexible มากๆเลยแล้วก็สามารถที่จะแบบปรับเปลี่ยนตามที่ท่านชอบแล้วผมมักจะแนะนำอยู่แล้วว่าเออมันทำได้หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างท่านเลือกสักอย่างหนึ่งท่านก็เอาที่ท่านชอบไปนะครับ คำถามที่หกมีปัญหาเรื่องโภชนาการคือถ้าท่านแพ้อะไรท่านก็ไม่จำเป็นต้องไปทานนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านมีการทานอาหารรูปแบบไหนอยู่ท่านก็สามารถปรับให้เข้ากับชีวิตท่านได้นะเพราะว่าผมจะสอนพื้นฐานที่ถูกต้องแล้ว mindset แล้วแนวคิดที่ถูกต้องไปซึ่งท่านสามารถใช้กับการทานอาหารไม่ว่าจะท่านจะทาน plant-based ท่านจะทาน carnivore diet ท่านจะทานคีโตท่านจะทานอะไรก็ตามอ่ะนะครับท่านจะทำ ไอ เอฟ ท่านจะอะไรเนี่ยได้หมดอ่ะมันมันมีพื้นฐานที่แบบท่านสามารถจัดการตัวเองต่อไปได้เลยดังนั้นท่าน ทานอาหารแบบไหนดูแลร่างกายแบบไหนอยู่คลาสนี้มันก็ได้หมดอ่ะนะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงข้อเจ็ดว่าเอ้ยที่ทำไปอ่ะชีวิตมันดีขึ้น <laughs> ต้องบอกเงี้ยไอ้เรื่องชีวิตดีขึ้นความคืบหน้าในแต่ละบุคคลเนี่ยโอ้โหมันก็ เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงปะแต่ผมบอกงี้มันสังเกตไม่ยากเนาะมันไม่มีคะแนนไปให้ท่านหรอกเช่นแบบผมแบบเอ้ยให้สิบคะแนนให้เจ็ดคะแนนให้เก้าคะแนนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่มันสังเกตได้ท่านจะรู้สึกดีขึ้นรู้สึกมีพลังงานมากขึ้นอารมณ์ดีขึ้นนอนหลับดีขึ้นความรู้สึกที่ดีขึ้นในชีวิตหลายๆอย่างอ่ะท่านจะรู้สึกว่าชีวิตมันสดใสขึ้นอ่ะนะครับแบบนั้นเนี่ยแปลว่าพัฒนาขึ้นนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวัตถุประสงค์ของคลาสเรียนเนี่ยนะครับจะทำให้ท่านมีเขาเรียกว่า habit ที่แบบยอดเยี่ยมโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเลยนะครับท่านทำไปเรื่อยๆเหมือนไม่ได้ทำอะไร เออใช้คำนี้ก็ได้เหมือนไม่ได้ทำอะไรอะแต่แบบเฮ้ยทำไมชีวิตมันเปลี่ยนไปวะงงแบบนั้นนะครับแล้วผมบอกเลยว่าสามสิบเอ็ดวันเนี่ยหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดไปชีวิตท่านจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอนขอให้ท่านตั้งใจทุ่มเทกับมันเถอะ ใช้เวลานะครับสามสิบเอ็ดวันเปลี่ยนอีกสามสิบเอ็ดปีของท่านให้เป็นสามสิบเอ็ดปีที่ยอดเยี่ยมนะครับ สำหรับคลาสเรียนนี้เรียนได้ถึงเมื่อไหร่อ๋อท่านอยากเรียนไป กี่สิบปีก็เรียนตามสะดวกเลยครับมันจะอยู่ใน Facebook กลุ่มปิดอยู่แล้วนะครับหรือว่าอยู่ในคลาสเรียนออนไลน์ที่ท่านได้สมัครอยู่แล้วท่านก็เรียนไปจน เรียนไปจนท่านขี้เกียจจะเรียนนะครับคือไม่มีการหมดเวลาสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งท่านเรียนซ้ำได้ตลอดนะครับคลาสนี้มีราคาเท่าไหร่อ่า คลาสเรียนของผมขึ้นราคาตลอดนะครับตอนนี้คือราคาที่ถูกที่สุดแต่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เพราะขึ้นตลอดนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะมาเจอ คลิปวิดีโอนี้ตอนไหนนะครับแต่มั่นใจได้ว่าท่านสมัครวันนี้ก็คือราคาที่ถูกที่สุดท่านสามารถ add ไปที่ ไลน์ แอท Doctor Top Store ได้เลยเพราะว่า ราคาคลาสไม่เคยลดอยู่แล้วนะครับ ใครสามารถเข้าร่วมคลาสนี้ได้นะครับทุกเพศทุกวัยมีโรคประจำตัวไม่มีโรคประจำตัวนะครับได้หมดอะแต่ถ้ามีโรคประจำตัวเนี่ยอาจจะต้องขอรายละเอียดนิดนึงนะครับหรือว่า อาจจะปรึกษาแพทย์ประจำตัวที่ดูแลอยู่นะครับเพื่อ เขาเรียกว่าความปลอดภัยที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับแต่จริงๆในคลาสเรียนนี้ต้องบอกเลยว่า <laughs> ไม่มีอะไรที่แบบแทบจะอันตรายเลยเพราะมันเป็นความรู้เน้นๆแล้วไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันท่านมากกว่าไม่มีอะไรที่มันพิสดารไม่มีท่าอะไรพิเศษที่มันจะเสี่ยงต่อชีวิตเสี่ยงต่อร่างกายเสี่ยงต่อระบบ ในร่างกายของท่านเลยนะครับ ถ้าอายุมากๆทำคลาสนี้ได้ไหมโอ้โหคลาสเรียนนี้มันออกมาสำหรับคนที่จะย้อนวัยฮะเพราะนั้นยิ่งท่านอายุมากก็ยิ่งควรจะเรียนแบบสุดๆและอายุน้อยควรเรียนไหมก็ควรจะเรียนยิ่งเรียนจากอายุน้อยท่านก็ยิ่งอ่อนวัยไปแบบตลอดถ้าเรียนอายุมากท่านก็ยิ่งย้อนวัยมาได้ดีขึ้นมันก็ควรเรียนทุกอายุอะนะครับ ถ้าเริ่มต้นคลาสแล้วไม่สามารถทำต่อได้เช่นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยมีงานด่วนมีนู่นมีนี่ชีวิตคนเรามันก็ไม่รู้เนาะมันมีอะไรมาแทรกเนี่ยนะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไหมได้สิท่านสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในการที่ท่านจะย้อนกลับมาเรียนย้อนกลับมาเติมความรู้เอ้ยพลาดวันนี้กลับมาเรียนใหม่แล้วผมแนะนำเลยนะคลาสเรียนนี้นะ ท่านควรกลับมาเรียนซ้ำทุกสามถึงหกเดือน สามถึงหกเดือนเนี่ยท่านควรกลับมาเรียนซ้ำแล้วเพราะอะไรจะได้ย้อนว่าเฮ้ยเราลืมเราพลาดเราเผลอเลออะไรไหมเพราะผมบอกแล้วว่าเรียนได้ตลอดชีวิตท่านก็มาเรียนซ้ำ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 สามเดือนหกเดือนนะครับเรียนซ้ำเข้าไปนะครับชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอนนะครับคลาสเรียนนี้รับประกันผลได้ไหมตอบงี้ฮะว่ามันไม่มีอะไรรับประกันผลได้หรอกครับในโลกใบนี้เหมือนเหมือนถามว่าจะรักษาโรคนี้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมก็ตอบไม่ได้หรอกครับรักษา มันตอบไม่ได้อยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของการแพทย์นะครับแต่ต้องบอกงี้ว่าผลลัพธ์ของคลาสเรียนนี้มันขึ้นอยู่กับการกระทำและความตั้งใจของท่านโดยทั่วไปแล้วนะถ้าท่านทำตามนะครับ ในคลาสเรียนนี้ผมว่าได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบเอ็ด วันเนี่ยท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ย รับประกันผลไม่ได้อะแต่มั่นใจว่า ถ้าท่านทำแล้วมันชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอนนะ คำถามสุดท้ายนะคำถามที่สิบห้าคลาสนี้ช่วยลดความเครียดได้หรือเปล่าบอกเลยอย่างนี้ฮะมนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ว่ายากดีมีจนร่ำรวยอะไรเงี้ยมันก็เครียดทั้งนั้นอ่ะมันต้องมีเรื่องเครียดใช่ไหมคราวนี้คลาสเรียนนี้มันจะปรับ mindset ของเราเนี่ยให้ต่อสู้กับความเครียดให้รับความเครียดได้ดีขึ้น จนเขาเรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแก่ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยมีผลกระทบต่อชีวิตเราน้อยลงแบบอย่างชัดเจนนะครับเมื่อท่านรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นนะครับ อะไรเรื่องอะไรที่เครียดมากก็ทำให้เครียดน้อยลงเรื่องอะไรที่เครียดน้อยอยู่แล้วก็กลายเป็นไม่เครียดเนี่ยชีวิตท่านจะเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับร่างกายที่ดีของเราเนี่ยมันออกมาจากจิตใจภายในที่เราดีด้วยนะครับร่างกายดีจิตใจไม่ดีชีวิตมันก็ห่อเหี่ยวครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องดีไปพร้อมๆกันหมดนะครับ และสุดท้ายครับสำเร็จเริ่มวันนี้ล้มเหลวเริ่มพรุ่งนี้นะครับหวังว่านะครับพวกเราจะได้มาเจอกันในคลาสเรียนออนไลน์นะครับสามสิบเอ็ดวันย้อนวัยนะครับต้านแก่ลดริ้วรอยเปลี่ยนชีวิตโคตรๆเอางี้แล้วกันนะครับหวังอย่างยิ่งนะฮะว่าเราจะได้มาเจอกันแล้วร่วมนะครับมีสุขภาพดีย้อนวัยมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับแล้วมาพบกันในคลาสยินดีมากๆครับที่จะได้เจอท่านในคลาสสวัสดีครับบ๊ายบาย